กรี๊ดสนั่นลิซ่าลงสตอรี่โปรโมทเพลงให้หนุ่มหล่อคนนี้ เรียกว่าทำเอาแฟนๆ แห่แชร์ว่อนโซเชียลเลยค่ะ เมื่อน้องลิซ่าแสดงถึงมิตรภาพดีๆกับนักร้องและนายแบบหนุ่ม Loren ด้วยการลงโปรโมทผลงานทีเซอร์ MV เพลงใหม่ใน Instagram Story ของน้องลิซ่าเองค่ะ ซึ่งหนุ่ม Loren นั้นถ้าใครเป็นแฟนคลับของสาวๆวง Blackpink ต้องรู้จักเจ้าตัวเป็นอย่างดีค่ะ เพราะเขาเป็นหนุ่มตี๋รูปหล่อมาดเซอร์ที่ถูกลิซ่าซบไหล่ใน MV Love Sick Girl นั่นเองค่ะ และตอนนี้ค่ะหนุ่ม Loren ก็กำลังมีผลงานเพลงใหม่ของตัวเองในเพลง All My Friends Are Turning Blue ที่เพิ่งมีการปล่อยทีเซอร์เพลงใหม่ออกมาสดๆร้อนๆเลยค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนุ่มหล่อ Loren กันหน่อยค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าหนุ่มหล่อคนนี้มีประวัติที่ไม่ธรรมดาเลยค่ะ โดยหนุ่ม Loren มีชื่อจริงว่าอีซึงจู ซึ่งปัจจุบันเขามีอายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ และก็เป็นเจ้าของ Account Instagram ที่มีชื่อว่า Loren is Alone และก็เป็นทายาทของลีเฮจิน ประธานของบริษัทยักษ์ใหญ่เกาหลีใต้อย่าง Naver ค่ะ ซึ่งหนุ่ม Loren ไม่ได้มีดีแค่เพียงหน้าตาเท่านั้นค่ะ เพราะเขายังพ่วงตำแหน่งนายแบบ ดีเจ นักดนตรี และโปรดิวเซอร์อีกด้วยค่ะ ซึ่งหลายคนก็อาจจะสับสนอยู่พอสมควรค่ะว่าสรุปเขาคนนี้ชื่ออะไรกันแน่ เพราะไม่ว่าจะเปิดอินเทอร์เน็ตไปทางไหนก็มีแต่ชื่อที่แตกต่างกันไปหมดเลยค่ะ และจริงๆ แล้วชื่อโดยกำเนิดของเขามีชื่อว่าอีจึงซู ส่วนชื่อในวงการโปรดิวเซอร์มีชื่อว่าคาวและชื่อในวงการดีเจมีชื่อว่าบอย นอกจากนี้ยังเคยร่วมงานกับ G-Dragon อีกด้วยค่ะ และตอนที่เขาได้ทำงานกับวง Blackpink ทุกคนก็รู้จักเขาในนามของ Loren ค่ะ และเห็น Loren อายุเพียงแค่นี้แต่ความสามารถของเขาล้นเหลือมากจริงๆค่ะ เพราะเขากลายมาเป็นหนึ่งในโปรดิวเซอร์ของค่ายเพลงเกาหลีอย่าง The Black Label ค่ายเพลงย่อยมาจาก วาย จี Entertainment ค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ Loren ยังเป็นโปรดิวเซอร์ที่ร่วมแต่งเพลงให้กับวง Blackpink มาได้สักพักแล้วค่ะ และหนึ่งในเพลงนั้นก็คือ Love Sick Girl นี่เองค่ะ และหากใครที่ติดตาม Blackpink มาตลอดก็คงจะเคยเห็นเฮีย Loren มาร่วมไลฟ์กับโรเซ่อยู่ช่วงหนึ่งค่ะ จนทำให้เขาโดนเปิดวาร์ปเป็นว่าเล่น ด้วยความหล่อและความสามารถขนาดนี้ก็ทำให้สาวๆกรี๊ดกันสนั่นเลยค่ะ และนอกจากนี้หนุ่ม Loren ก็ยังสนิทกับสาวๆวง Blackpink เป็นการส่วนตัวด้วยค่ะ และในการเปิดตัวอัลบั้มในครั้งนี้ก็ทำให้สาวๆวง Blackpink ช่วยกันโปรโมท MV Teaser ของหนุ่ม Loren ใน ไอ จี Story ของตัวเองด้วยค่ะ ซึ่งงานนี้ก็ทำให้เรียกเสียงหวีดจากแฟนๆ ได้ไม่น้อยเลยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวและมิตรภาพดีๆของหนุ่ม Loren กับสี่สาว Blackpink ที่เรานำมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ